6 Minutes Hit Story เรื่องตลก 6 นาทีกับพี่เบนซ์ เกินอยู่แล้ว
6 Minutes Hit Story Podcast เรื่องตลก 6 นาที
โปรแกรมลดน้ำหนัก เรื่องนี้ครับส่งมาจากคุณแฟรงค์ลาสหลุมแก้ว โน้ตเนี่ยเป็นผู้ชายที่แบบน้ำหนักเยอะมากครับโน้ตก็อยากจะลดน้ำหนักไปปรึกษาบริษัทลดน้ำหนักปั๊บบริษัทยื่นโปรแกรมให้นี่ค่ะลด2กิโลภายใน5วันโน้ตบอกโอเคกลับบ้านไปนอนตื่นขึ้นมาโน้ตเจอหญิงสาวสุดเซ็กซี่อยู่หน้าประตูรั้วหญิงสาวบอกว่า ถ้าคุณจับฉันได้ฉันจะเป็นของคุณค่ะโอ้โหโน้ตแบบ วิ่งเลยวิ่งไล่เลยวิ่งโอ้โห เป็นของผมเลยจับปั๊บคว้าไม่ได้ แต่น้ำหนักหายไป2กิโลเฮ้ยสุดยอดโน้ตบอกโอเคงั้นไปใหม่อีกรอบหนึ่งปรึกษาทีนี้เขาบอกว่ามีโปรแกรม2ค่ะลดน้ำหนัก5กิโลภายใน5วันโน้ตบอกโอเคกลับไปนอนรอที่บ้านตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเช้ามาปั๊บมีผู้หญิงสุดเซ็กซี่มา ใส่บิกินี่ทูพีซ สวยเลยผมยาวแบบช้อน ถ้าคุณจับฉันได้ ฉันจะเป็นของคุณค่ะ โน้ตวิ่งเลยแบบใส่เกียร์หมาเลยไอ้ต้องจับได้จะเป็นของจับได้ไปจับไม่ได้หญิงสาววิ่งหนีไฟแลบไปไกล แต่โน้ตลดได้5กิโล โน้ตแบบอุ้ยไม่ไหวแล้วกลับไปบริษัทผมขอโปรแกรมแบบโหดที่สุดหินที่สุดดีที่สุดในบริษัทบริษัทบอกว่าโหดจริงนะคะรับไหวเหรอครับผมรับไหว25กิโลเลยนะครับผมเอาวันนี้แหละโน้ตซื้อปั๊บกลับไปที่บ้านนอน ตื่นเต้นไงตื่นเต้นตื่นเช้าขึ้นมาปั๊บเปิดประตูเห็นหน้าประตูรั้วเป็นชายคนหนึ่งกล้ามใหญ่ๆหนวดเฟิ้มเลยเหมือนนักมวยปล้ำเลยยืนอยู่โน้ตมองออกไป มาผิดบ้านหรือเปล่าวะ โน้ตก็เลยไปถามพี่ครับมาผิดบ้านโน้ตใช่ไหมใช่ครับถ้าผมจับคุณได้ คุณต้องตกเป็นของผมโน้ตวิ่งเลยลดไป25กิโล <laughs> ขอบคุณลาสดุมแก้วด้วยนะครับผม ทดสอบความเมา เรื่องนี้ครับมาจากเบลเดอะบางนางบวชส่งเรื่องเข้ามาครับ สมปองเนี่ยขับรถ ขับเกินความเร็วที่กำหนดตำรวจเรียกเลยเฮ้ยหยุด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 เอ้ยคุณดื่มหรือเปล่าเปล่าครับผมไม่ได้ดื่มเลยครับ เหรอแล้วตำรวจเนี่ยมองเข้าไปเห็นมีดอยู่ 3-4 เล่มอ่ะมีมีดวางอยู่อ่ะเฮ้ยคุณพกอาวุธด้วยเหรอคุณลงมาเลยลงมาเลยเปล่าครับผมไม่ได้พกอาวุธผมเป็นนักแสดงควงมีดตามงานวัดครับลงมาเลยไม่เชื่อหรอกลงมาลงมาแสดงให้ดูหน่อยถ้าแสดงไม่ได้จับนะจับนะสมปองเดินออกมาปั๊บจากรถปั๊บควงมีดเลย ควงมีดปั๊บคือเก่งเลยอ่ะคือแบบคือเป็นจริงอ่ะควงแบบปั๊บปั๊บปั๊บแบบเนี้ยตำรวจแบบเฮ้ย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 ควงมีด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 โชว์ ไอ้3-4 คันด้านหลังมองมาเฮ้ย นี่มันด่านอะไรวะเนี่ยตรวจสมรรถภาพไม่พอมันต้องโชว์อะไรอย่างงี้ด้วยเหรอกูว่ากูทำไม่ได้แล้วกูกลับบ้านดีกว่าหรือไม่ก็จ่ายค่าปรับจับผมเลยครับพี่ครับ เลือกได้ดีนี่ เรื่องนี้ครับส่งมาจากคุณสู้หลิงกิ้งก่องแก้ว อันกับโต้งเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันมากครับจะต้องแยกย้ายกันไปทำงานต่างประเทศก่อนไปก็เลยแบบเกี่ยวก้อยสัญญากันทุกๆ10 ปีจะกลับมาเจอกันไปตกปลาแล้วก็ไปกินข้าวกัน40 ปีกลับมาเจอกันปั๊บตกปลาเสร็จหาเลยเฮ้ย วันนี้เรากินร้านข้าวร้านไหนกันดีวะ เฮ้ยเราไปกินที่ร้านสเต็ก128ดีกว่าได้ข่าวว่าร้านเนี้ยสาวๆสวยๆเพียบเลย เฮ้ย เลือกได้ดีนี่ไปกินข้าวกันปั๊บแยกย้ายไป10 ปีกลับมาเจอกันอีก50ตกปลาเสร็จปั๊บหาร้านข้าวกิน เฮ้ย เราไปกินข้าวร้านไหนกันดีวะ ไปสเต็ก126ไหมได้ข่าวว่าร้านเนี้ยแบบมีที่จอดรถเราจะได้เอารถสปอร์ตมาจอดได้ เฮ้ย เลือกได้ดีนี่แยกย้ายปั๊บ60กลับมาเจออีกทีหนึ่ง หลังจากตกปลาเสร็จหาร้านข้าวเฮ้ยเรากินร้านข้าวร้านไหนกันดีวะ เราไปร้านสเต็ก128ไหมพอดีได้ข่าวว่าร้านเนี้ยแบบมีอาหารสุขภาพเยอะแบบเราจะได้แข็งแรงอะไรเงี้ยเฮ้ยเลือกได้ดี แยกย้ายกันไปอายุ70มาเจออีกทีหนึ่งตกปลาเสร็จปั๊บ เฮ้ย เราไปกินข้าวร้านไหนกันดีวะ โอ้ยไปกินสเต็ก126 หรือ128นะ128ไหม ได้ข่าวว่า ร้านเนี้ยแบบมีที่จอดรถของผู้สูงอายุเยอะ เฮ้ย เลือกได้ดีเลือกได้ดีแยกย้ายไปปั๊บอีก10 ปีอายุ80อันกับโต้งมาเจอกันอีกทีนึงตกปลาเสร็จลากไม้เท้ามาเลย เฮ้ย ครั้งนี้เราจะไปกินข้าวที่ไหนกันดีวะ อ๋อไปกินร้าน สเต็ก1 2 1 2 3 4 1 2 1 2กันไหมเพราะว่าเรายังไม่เคยกินร้านนี้กันมาก่อนเลยเฮ้ย เลือกได้ดีนี่ แล้วแกคือใครอ่ะ แล้วแกเป็นใครเนี่ย เอ้าแล้วฉันคือใครอ่ะ แล้วร้านนี้คืออะไรเนี่ย แล้วผมคือใครแล้วคุณคือใครเนี่ย อะไรวะเนี่ย เลือกได้ดีนี่ขอบคุณคุณสู้หลิงกิงกล่องแก้วด้วยนะครับ เลือกได้ดี ยุงกับไฟฉาย เรื่องนี้ครับส่งมาจากคุณตังเมืองทองจำชื่อไว้ให้ดี โปเต้กับป๊อกกี้เป็นพี่น้องกันครับเดินทางไปเที่ยวกันที่อัมพวาไปปั๊บทีนี้สองคนนี้ก็ไปเช่าบ้านอยู่แล้วก็นั่งอ่านหนังสือกัน ป๊อกกี้เป็นน้องนั่งอยู่ดีๆยุงมัน ยุงเยอะมากเหมือนชาวเกาหลียุงบินชุมอันนี้แวะนิดนึง ยุงเยอะมากปั๊บทีนี้ป๊อกกี้มันก็บ่นโอ้ยยุงเยอะอะไรขนาดนี้วะเนี่ยโปเต้ก็เฮ้ยเป็นเรื่องปกติยุงมันก็อยู่นี่แหละตอนเย็นๆหัวค่ำเนี่ยยุงมันจะเยอะปกติอยู่แล้วอย่าไปบ่นเลยอ่านหนังสือต่อไป อ่านหนังสือไปปั๊บอ่านไปเรื่อยๆพอมืดค่ำลงปั๊บป๊อกกี้เอาเลยหุยพี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ อะไรมากอะไรดูดิยุงมันบินมา มีแสงมีมันมาพร้อมไฟฉายอ่ะ ฮะ ไหนนู่นไงพี่หลายตัวเลยนะเดินมามิ ไม่ใช่เดินมาบินมามิ มาปั๊บดูมันมาพร้อมไฟฉายมันกะจะเอาเลือดหมดตัวเลย ไม่ใช่ยุง นั่นหิ่งห้อย อัมพวา เท้าเจ้าปัญหา เรื่องนี้ครับส่งมาจากคุณจุ๋มจิ๋มเข็มใหญ่ นัดครับเพิ่งกลับจากงานปาร์ตี้ดึกมากกลับเข้ามาในบ้านปั๊บก็เลยย่องขึ้นไปไม่ให้เกิดเสียงดังจะขึ้นไปนอนเปิดประตูห้องนอนเอ๊ะปั๊บมองไปที่ผ้าห่ม เห็นเท้าอยู่สี่ข้างอ่ะ คือบ้านนี้สามีอยู่คนเดียวไงมองไปเห็นเท้าสี่ข้างแบบมันแลมๆออกมาจากผ้าห่มอ่ะออกมาปั๊บโมโหทีนี้ไปหาหยิบอุปกรณ์มาปั๊บหยิบมาหยิบมาไปกระหน่ำฟาดเอ้ยเจ้ามันทำอย่างนี้ได้ยังไงสามีป้ากลับดึกอย่างนี้ปั๊บนัดกระหน่ำสบายอารมณ์เสร็จปั๊บ ก็เลยลงมาข้างล่าง เดินบันไดลงมาปั๊บเข้าไปที่ห้องครัว เจอสามีเอ้าคุณเพิ่งมาเหรอ นัดก็เอ้าคุณ เอาแล้วคุณอยู่ไหนมาก่อนเนี่ยนี่ไงผมเดินมาห้องครัวนี่ไงพอดีผมจะมาหยิบข้าวไปดูหนังเนี่ย แล้วพอดีตอนเย็นพ่อแม่คุณมา ผมก็เลยให้พ่อแม่คุณไปน้องบน เอ้า นัดถืออุปกรณ์อยู่หยิบที่ไม้แล้ว เลือดติดด้วยอะไม่รู้เป็นอะไรอะพ่อแม่ฉันเหรอ ตายแล้ว จุ๋มจิ๋มเข็มใหญ่ ขอบคุณมาก นัด จบไปแล้วกับ 5 เรื่อง Hit Story ของเราเป็นไงบ้างครับชอบเรื่องไหนยังไงพิมพ์บอกเราได้ชอบเรื่องนี้มากเลยครับชอบเรื่องนี้ชอบเรื่องไหนพิมพ์บอกไม่ชอบเรื่องไหนเงียบไว้ไม่ต้องพูดเดี๋ยวเรามาดูกันเองได้ไม่เป็นไรอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับทีนี้ใครมีเรื่องราวอยากจะส่งเข้ามาให้เราได้อ่านกันอย่าลืมนะครับเดินเจอผมที่ไหนยังไงเดินเข้ามาพี่ผมมีเรื่อง Hit Story ให้ฟัง จากนี่ครับง่ายกว่านั้นเขียนส่งมาใน inbox ของยืนเดี่ยวเขียนเรื่องมาเลยป๊อบลงชื่อด้วยจากผมคนนี้เอาไปอ่านให้หน่อยเดี๋ยวเราจะมาอ่านให้ใน 6 Minutes Hit Story กันต่อไปขอบคุณมากครับไปแล้วครับบ๊ายบาย5เรื่องอย่าลืมชมใน playlist ด้วยนะ playlist เรามียาวเลย